สวัสดีค่ะ ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ <laughs> พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามา สาธุ สาธุโมทนาสาธุสาธุ สาธุพาหุงสหัสมพินิมิตสาวุทันตัง คลีเมขลัง ตุโมทนาสาธุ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  สาธุ สวัสดีค่ะ ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ <laughs> พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามา
กราบสักการะและบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ด้วยความเคารพอย่างสูงในเถิดพระพุทธเจ้า
ภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสนีมามะพุทธัสสะสวาหุมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปจิตชามินคิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสรุนิโกนาโทหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารเมสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัฏาสีวิรัตถาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งพลาเน กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียา จินจายะทุตถวัตภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปจิตชามิ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพย
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหากัสสปะกราบคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำกราบพ่อปู่เวสสุวรรณข้าพระพุทธเจ้า
ทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกานังนันทิวัฒโน เอวังตวปัญญาปทีปะชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตปาหุหาติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวีระทะโยวีระ สาธุสาธุสาธุ สวดมนต์อยู่เด้อพี่น้อง
สาธุข้าพระพุทธเจ้าน้อม สาธุข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบสักการะ บูชาหลวงพ่อองค์สมเด็จโต
วีระทะโยวีระโคนายังวีระหิงสาวีระทาสีวีระทาสาวีระอิทิโยพุทธัสสะมะปุญญาเขตังโลกัสส ติ
สาธุโมทนาสา
มานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย
ธุโมทนาสาธุ
ทนาสาธุ
ข้าพระกงเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่ปกปักรักษา
ทายะวีระทะโยวีระโคนายังวีระหิงสาวีระทาสีวีระทาสาวีระอิทิโยพุทธัสสะเตพรหมาจะมหาเทวาภิลาปาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตปาหุหติ วิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตปาหุหติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวีระทะโยวีระ ถวายมาลัยพระค่ะสวัสดีค่ะเจ๊หน่อยสวัสดี วันพระวันพระมาเนี่ย ลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมาอุณโมปิปันโนภควโตสาวกสังโฆยทิทังจัตตาเรปุริสา เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุพุตโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเว
ถวายแด่พระธาตุท่าบุญถวายแด่คุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทั้งปวงถวายแด่คุณพระคุณเจ้าที่ท่านบรรลุมรรคผล
มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะสาธุชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสหปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตปาหุหติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระคุณายังวิระหิงสาวิระ
ถวายแด่พระธาตุท่าบุญถวายแด่คุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทั้งปวงถวายแด่คุณพระคุณเจ้าที่ท่านบรรลุมรรคผล
สวัสดีค่ะ ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ <laughs> พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุตังวิระหิงสาวิรัตถาสีวิรัตถาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยคาปรายันเตพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปจิตชามิ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรานาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนราสาชลันตา หรือสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันเตพรหมาจะมหาเทวาภิ
หน่อย โอเคนะคะ
มัจจัยโรคภัยทั้งหลายวินาศสันติ
โมทนาสาธุ โมทนาสาธุสาธุสาธุ
นังม